สวัสดีครับผมคือ Ta Rigger นะครับ ตอนนี้ก็ ห้าทุ่มแปดนาทีนะครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึงการ จับคอร์ดทาบที่ไม่ต้องทาบกันนะครับผม โอเคก็อยู่กับ Dreammaker ตัวเดิมนะครับ เพราะว่ามีกีตาร์ไฟตัวเดียว โอเค น่าจะใช้ได้แล้วเสียงแบบนี้ เพราะว่าใช้แค่แอมตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ไม่ได้ต่ออะไรอีกเลย โอเค ปรับ คันโยกไม่ได้ใส่นะครับผม โอเคครับ เอาอย่างนี้ เราจะมาเริ่มต้นด้วยคอร์ดคอร์ด F นะครับผม คอร์ด F นะครับ ยังไงมันจะเห็นเนี่ย แสงตรงไหนมันจะมี โอเค เอาเป็นว่าฟังเอาแล้วกันนะ มันก็จะมีอยู่ว่านะครับ คอร์ด F นะครับ จับยังไงไม่ต้องทาบนะครับ ก็คือจับ ที่สายสองนะครับ ช่องที่หนึ่ง สายสามช่องสอง แล้วก็ สายสี่ช่องสามนะครับผม นี่ครับคือคอร์ด F นะครับผม พูดง่ายๆก็คือจับเหมือนคอร์ด B minor นะครับผม แต่ว่าให้เลื่อนขึ้นมาสายบนนะครับ จากสายหนึ่งนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดเป็นสายหนึ่งเนี่ยมันจะเป็น B minor เริ่มจากสายหนึ่งจะเป็น B minor ถ้าเกิดว่าเลื่อนขึ้นมา เริ่มจากสายสองขึ้นไปที่เหลือก็จับเหมือนกันกับ B minor นะครับผม มันจะเป็นคอร์ด F เหมือนกับเนี่ย D F มันก็แค่เลื่อนขึ้นไปช่องหนึ่งแค่นั้นเอง ไม่ใช่ ไม่ใช่ B minor B bat นะครับ B bat minor ซึ่งก็น่าจะจับกันเป็นนะครับผม ก็คือสายหนึ่งช่องหนึ่ง สายสองช่องสอง สายสามช่องสาม สายสี่ช่องสามนะครับผม นี่คือ B bat minor เราก็เปลี่ยนจากเริ่มจากสายหนึ่งนะครับ เราก็เปลี่ยนมาเริ่มจากสายสองแทน โอเค จับเหมือนเดิมเลย เนี่ย นี่คือคอร์ด F นะครับผม นี่ครับคือคอร์ด F นะครับ เป็นอันเข้าใจนะ แล้วถ้าเกิดว่าจะจับแบบนี้ ถ้าเกิดว่าคุณจับคอร์ด B ไปแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคครับ ถ้าเกิดว่าจับคอร์ด B ไปแล้ว เอาเอาขึ้นดีกว่า มาตั้งคันหน้าเขากล้องเลย เอาไอชิบหาย โอเค ถ้าเกิดว่าคุณจับคอร์ด B มันอยู่แล้วใช่ไหมครับ B เลื่อนลงมาช่องหนึ่งก็คือช่องสามนะครับ นี่คือคอร์ด C ลงมาช่องห้านี่คือคอร์ด D ลงมาช่องเจ็ด นี่คือคอร์ด E แล้วลงมาช่องแปดคือคอร์ด F นี่คือ F เหมือนกันนะครับ จับเหมือนคอร์ด B เลยแค่อยู่ช่องแปดเฉย เลื่อนลงมา ช่องสิบ นี่คือคอร์ด G โอเคครับนี่คือคอร์ด G นะครับถ้าเกิดว่าลงมาช่องสิบสองล่ะ นี่ก็คือคอร์ด A นั่นเอง โอเคครับนี่คือวิธีจับแบบคอร์ด B นะครับผม แล้ววิธีจับคอร์ด D ถ้าเกิดว่าจับ D ไปแล้ว D ถ้าเกิดว่าช่องสองไม่ต้องเกิดหรอกมันหมายความว่าช่องสองเนี่ยคือคอร์ด D แล้วเลื่อนมาช่องหนึ่งก็จะเป็น E แบทหรือ D sharp นั่นเองแล้วถ้าเกิดว่ามาอยู่ช่องช่องสี่จับแบบคอร์ด D แค่อยู่ช่องสี่ นี่ก็คือคอร์ด E นั่นเองถ้าเกิดว่าลงมาช่องหก นี่คือคอร์ด F นั่นเองครับผมอันนี้ก็เป็นอันเข้าใจนะครับผม ไอ้ส่วนที่ผมข้ามมาพวกถ้าเกิดว่าไม่ B เนี่ยถ้า B อันที่สองคือไม่ใช่สิสองคือ B สามคือ C สี่คือ C sharp หรือ D แบทนั่นเอง D แบทกับ C sharp คืออันเดียวกันนะครับผม แล้วก็ ห้าคือ D โอเคก็เป็นอันเข้าใจนะครับผม อ่าเราจะมา sample สักเพลงนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาเพลงอะไรดี อืม อ่าขอนึกเพลงก่อนนะครับผม อืมเพลงอยู่ไหนวะเนี่ยโอเคเจอแล้ว โอเคมาหาเปิดเจออันไหนก็อันนั้นแหละ เอาจ่าดำเนี่ยนะครับอยากจะร้องดังๆอยากร้องดังๆนะครับผมเช่นถ้าเกิดมันเป็นคอร์ด F sharp นะครับผมเพลงนี้ ของปามี่อืม คอร์ด F sharp ถ้านี่คือ F ลงมาช่องหนึ่งก็คือ F sharp F sharp minor คือคือจับแบบ ช่อง F sharp นะครับแล้วก็จับแบบ B minor นะครับช่อง F sharp ไม่รู้ว่าเธอโอเคครับไม่ใช่นะครับผม <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรคล้ายๆโลกมันเปลี่ยนไป มองไปทางไหนสวยงามกว่าเคยทุกครั้ง โอเคครับน่าจะเข้าใจนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรคล้ายๆโลกมันเปลี่ยนไป มองไปทางไหนสวยง มรักคือทุกครั้งที่นั้นก็ดูแปลกไปหัวเราะในจนสุดทางโลกช่างสดใสทั้งวัน เห็นไหมครับผมไม่ได้จับทาบเลยสักคอร์ดนะครับผมสวัสดีครับผมอย่าลืมกด subscribe กันล่ะเห็นหน้าหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยชาวร็อกทั้งหลายคุณคือร็อกคนต่อไปสวัสดีครับ